ไม่ถึงแสนรถไถยี่สิบสี่แรงคูโบต้า บี สองสี่หนึ่งศูนย์ ราคาไม่ถึงแสนเป็นยังไงไปดูกันโอเคครับสวัสดีครับผมบอลนะครับจากช่อง เจพี ที แทรกเตอร์ นะครับวันนี้นะเรารถมีรถเทอมอีกแล้วนะครับเป็นรถไถนะครับรุ่นที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมนะครับเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วก็คือรถไถคูโบต้า บี สองสี่หนึ่งศูนย์ ตะแดนคันนี้นะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนนะเป็นรถปี ห้าหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดู นี่จดจดจดเมื่อปีสองเก้าเออวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งคันนี้นะ ลูกค้านะครับทำไร่อ้อยนะครับ คันนี้นะเหมาะมากกับการทำไร่อ้อยนะครับซึ่งไมล์คันนี้ขาดไปแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่เราดูมันอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ว่าไมล์เนี้ยน่าจะดูไม่ได้แล้วเนาะมันขาดไปแล้วนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับนี่นะเล่มทะเบียนพร้อมเนาะ อ่าคันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆรีวิวกันนะครับอย่างตัวนี้นะครับคันนี้ เป็นรถนะครับ แรงม้าอยู่ที่ยี่สิบสี่แรงม้านะครับเครื่องยนต์เนี่ย เราดูนี้ก็ได้นะครับมันจะบอก ซี ซี อยู่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ซี ซี นะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ อ่าสไตล์คูโบต้าเลย อ่าเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะจ๊ะ แล้วตัวนี้นะครับ คันนี้เนี่ย มันเป็นสองเพลาเนาะแล้วก็เกียร์เนี่ยเขาจะเป็นระบบเกียร์แบบ หกเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังนะครับโดยที่เกียร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเกียร์หลัก ด้วยความที่มันเก่าแล้วสติ๊กเกอร์มันหายหมดละตรงนี้นะ จะเนี่ยครับจะเป็นอันนี้จะเป็นเกียร์ถอยหลัง อันนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ low high จะอยู่นี่ เนาะ อันนี้เป็น ขาหลังอันนี้ four wheel นะครับตรงนี้ก็จะเป็น อ่า พี ดี โอ เดี๋ยว พี ดี โอ พี ดี โอ นี้เนาะ พี ดี โอ อันนี้เป็นอันนี้ตัวเปิดเหรออ่า นี่นะครับเป็น พี ดี โอ ทั้งคู่กันเลย อ่าส่วนสุดท้ายนะครับคันนี้เนาะ พี ดี โอ เขามีเกียร์เดียวคือห้าร้อยสี่สิบนะครับใช้พวกตัดหญ้าพวกพวกบำรุงตอได้หมดเลยนะครับสำหรับอ้อยเนาะ ส่วนล้อหลังนะครับตอนนี้มันยุบล้อได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเอาตลับเมตรมาเอาไปเก็บแล้วเหรอ โอเคครับคันนี้นะครับล้อเนี่ยมันจะกว้างอยู่ที่ อันนี้เรายุบล้อแล้วนะ วัดเลยนะครับ จึ๊บอ่าดู ประมาณเก้าประมาณหนึ่งเมตรนะครับอ่าเราเข้าร่องอ้อยได้เนาะประมาณเมตรสามร่องอ้อยเมตรสามสิบเข้าได้นะครับต่อสองต่อสามก็เข้าได้เนาะ ตัวนี้จะเหมาะมากๆครับหนึ่งคือกลุ่มไร่อ้อยนะครับสองคือกลุ่มผลไม้ สวนทุกต่างๆนะครับรวมถึงทำผักก็ทำก็ทำได้ดีเนาะสุดท้ายนะครับตัวนี้นะน้ำหนักตัวอยู่ที่หกร้อย หกร้อยยี่สิบกิโล นะก็ถือว่าตัวเขาก็ไม่ได้หนักมากมายอะไรแต่ถือว่าหนักใช้ได้นะครับ ส่วนน้ำหนักที่ยกได้นะครับแขนหลังอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลนะครับ นกขายหลังเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์เป็นยังไง อ่าติดดีนะครับ เร่งให้ดูหน่อย สบายสบาย ดูหม้อน้ำ นี่นะครับ นิ่งกริป อ่าเดี๋ยวเราลองรถลองลองรถให้ดูกัน โอ้โอ้เดี๋ยวนะ นี่โลนะครับก็จะช้านิดนึงนี่เข้าเกียร์หนึ่งอ่ะแล้ววิ่งไฮเลยวิ่งเร็วๆเลย อืม อ่า กดโฟแล้วนะครับนี่ก็เกียร์ถอยหลัง ถอยหลังจะมีเกียร์เดียวนะครับ อ่ะไปจอด นี่เป็นไง โอเคเดี๋ยวมาลองแขนหลังกัน อ่าสบายโล่งโล่ง ขึ้น โอเคพ่อพ่อ ฮัลโหลพี่โด โอเค คันนี้นะครับ B สองสี่หนึ่งศูนย์ ยี่สิบสี่แรงนะครับจด ทะ <coughs> เบียนปีห้าหนึ่งนะครับ เราขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าใครสนใจก็ทักมามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเราทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ บี สองสี่หนึ่งศูนย์ ยี่สิบสี่แรงม้าจดปีห้าหนึ่งราคาขายอยู่ที่ เก้าหมื่น เก้าพัน บาท